นี่ก็คือการตีมีดเล่มแรกของผมนะครับ ก็เป็นเหล็กแหนบ 8 มิลนะครับ นี่ กว่าจะตัดได้โอ้โห ใช้เครื่องเจียนะ ก็เท่านี้แล้วก็ผมตีนะครับ ก็ได้เป็นเล่มนี้เนาะก็ยาวกว่าเดิมนิดนึง บอกเลยว่าตียากมากเลยนะ ความจริงใบมันกว้างกว่านี้นะครับ แต่ว่าผมเจียแต่งอะไรบ้าง ก็ <laughs> ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ แต่ก็เอาละเด็ดเยียไปเจียมามันจะหมดนะ รู้สึกว่านี่ กลายเป็นเล่มนิดเดียวไปเลย ก็ยังไม่ได้ชุบนะครับเล่มนี้ ใช้ใบกระดาษทรายเนาะเจียแต่งไปแต่งมา ก็ไม่ค่อยเสมอแต่ก็เล่มแรกนะครับ ก็ลองไปก่อนเนาะไม่รู้ตอนชุบจะเป็นยังไงบ้างนะผมเคยชุบแต่มีดแบบเล็กๆครับ ยาวๆประมาณนิ้วชี้นะ แต่ไม่รู้เล่มใหญ่แบบนี้ ไม่เคยชุบเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่าใช้ได้หรือเปล่านะ แต่งเสร็จแล้วทีนี้ผมก็จะมาชุบนะครับ ไม่รู้จะยังไงมั่งนะ <laughs> ตื่นเต้นว่ะ นี่ครับมีดนะ ชุบเลย อันนี้เหล็กที่จะเอาไว้อุ่นน้ำมันนะที่พันลวดอยู่หาเหล็กอะไรไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ชุบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ชุบทั้งใบเลยนะหย่อนไปในกระบอกไม้ไผ่ครับชุบน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องแล้วก็ใส่ดีเซลที่เหลือหน่อยๆนะครับก็ไม่ได้คดไปจากเดิมนะครับที่ยุกยิกนิดนึงก็คือมันคดอยู่แล้วนะครับความจริงนี่ก็จะต้องคืนไฟนะครับแต่ว่ามันเริ่มมืดแล้วอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ผมจะดูก่อนว่า จะมองเห็นสีเหลืองไหมนะ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาคืนไฟกันนะครับที่จริงผมพยายามจะคืนไฟตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ ปกติผมใช้แก๊สกระป๋องนะครับที่ทำมีดเล็กนะ แต่ว่า แก๊สกระป๋องมันพังมาแล้วแก๊สกระป๋องหัวพ่นนะครับก็เลยใช้เตาถ่านแทนนะ ก็มาลนแบบนี้ให้เป็นสีเหลืองนะครับ อย่าให้มันเกินสีเหลืองนะครับถ้าเป็นสีน้ำเงินเมื่อไหร่ใช้ไม่ได้เลยนะครับต้องชุบใหม่เลยนะ ถามว่ารู้ได้ยังไงเพราะผมเคยชุบมีดเล็กๆครับ มีดที่ว่า ทำจากใบตัดหญ้านะผมเคยชุบมาก่อนนะครับก็เลย รู้วิธีการคืนไฟนะเคยลองทำมาแล้วนะครับ คืนไฟเสร็จแล้วสีก็จะประมาณนี้ครับ เนี่ยครับถ้าเกินแบบเหลืองๆมากเกินจะเป็นสีน้ำเงินนี่อ่อนแล้วนะครับนี่กำลังเหนียวเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาละครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีดเล่มแรกของผมนะครับ <laughs> จะถ่ายยากนิดนึงนะก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนทำนะครับเพราะว่าลำบากมากเลย ไม่มีที่ตั้งกล้องอะไรนะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตดึงออกมานะครับฝักก็เพิ่งเคยทำนะ บอกแบบนี้ผมก็เพิ่งเคยทำนะครับ มือก็จะดำๆหน่อยนะเพราะว่าผมเพิ่งซ่อมเตามานะครับ แน่นมากเลยตอนแรกไม่แน่นนะ แต่ผมเอาไฟลนๆก็เลยแน่นเลย มีดก็ ผมไม่ได้วัดว่ายาวกี่นิ้วครับแต่เบามากเลยนะชั่งกิโลที่ชั่งผักแค่2 ขีดเอง ก็รับมาคมระดับหนึ่งนะครับไม่ได้รับให้เฉียบอะไรมากเพราะว่า มีดเล่มเล็กๆขนาดนี้เราไม่ได้ใช้งานหนักอะไรอยู่แล้วครับ มาผมก็มา อยู่ในดงไผ่เลยนะอาจจะ ถ่ายลำบากนิดนึงนะเป็นพวกกอไผ่หนามพวกไผ่กิมทรงพวกนี้นะครับ ก็จะแข็งๆเลย ดูดิบินไหม ขึ้นสนิมไวมากเลยนะ ไม่ได้ทาน้ำมัน แป๊บเดียวก็ขึ้นละ นี่ไม่ค่อยแข็งมากนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่นะสำหรับ มีดเล่มแรกนะ เดี๋ยวผมไปหา แก่ๆเลยดีกว่า นี่ อาจจะมุมกล้องอาจจะดูไม่ค่อยดีนะ เพราะว่า ฟันไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ นี่ เห็นไหม นี่ ฟันแล้ว <laughs> ค่อนข้างเด้งนะ เพราะว่า มีดน้ำหนักเบานะครับ แข็งมากเลยตานี้ ก็ ไม่บิ่นนะครับ เรื่องเสียคมมันเป็นเรื่องปกตินะครับ แต่ถ้าไม่บิ่นไม่หักก็ถือว่าโอเคนะครับ เรื่องเสียคมมันเสียอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่อนเล็กๆกว่านี้ครับ ถือว่าฟันได้ดีนะ มีดใช้งานแบบนี้คือไม่ต้องลับให้มันถึงขั้นกรีดกระดาษ เฉียบๆก็ได้นะครับ เอาพอกรีดได้ก็พอนะครับ โดนแข็งวะ ก็ค่อนข้างใช้ได้นะ สำหรับมีดเล่มแรกก็ถือว่าผมว่าผมก็ชุบได้โอเคอยู่นะครับ เช็ดก่อน นี่ กล้องไม่โฟกัสเลย เห็นไหม เดี๋ยวหาตาแข็งๆอีกสักหน่อย ผมอยากทดสอบลองฟันดูด้วยว่า มันจะหลุดไหมนะ ด้ามผมใช้กาวร้อนเข้านะครับ อันนี้อ่อนๆนะ ฟันได้อยู่แล้ว อุ้ยแข็งอยู่นะ <laughs> ต้องลองฟันตรงๆดู อ้าวผมเอาฝักตั้งไว้ไหนแล้ววะ <laughs> ฝักก็เพิ่งเคยทำนะครับ ปกติผมชุบมีดเล่มเล็กๆอยู่นะ มีดเล่มเล็กๆชุบน้ำเพิ่งมาหัดชุบน้ำมันนะครับ เมื่อก่อนก็ชุบน้ำแบบชุบแบบเสี่ยงดวง ชุบแบบชุบทีเดียวเลย <laughs> หักก็หักแตกก็แตก แต่ว่าพอได้มาชุบน้ำมันแล้วก็โอเคอยู่นะ เนี่ยครับไม้เล็กๆคนเนี้ยสบายเลย มีดน้ำหนักเบามากนะ เราต้องลองใช้งานหนักๆดู แต่ว่า เราก็จะไม่ได้ฟันไม้ใหญ่อะไรมากมายครับ แต่ช่วงปลายมันอะปลายสุดเลยอะประมาณ วัดลงมา 2-3 มิลนะครับ จากปลาย ลงมาเนี้ย ผมถ่ายมือนึงก็เลยชี้ให้ดูไม่ได้ มันค่อนข้างอ่อนนะครับ ตอนชุบสงสัยผมตั้งชุบในเตาท่านี้ครับ มันไม่ได้ร้อนถึงปลายมากนะ แต่ว่า ปลายจริงๆอะครับ ที่ไม่แข็งมากนะ แต่นอกนั้นอะแข็งช่วงโค้งอะแข็งอยู่ ผมตีได้แบบ มันยังไงอะ ช่วงเนี้ยผมตีมันไล่ระดับอะความบาง <laughs> มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะตอนรับก็เลยรับยากมากเลยนะความจริงมันต้องจากสันหนาแล้วก็บางไปตรงปลายใช่ไหมครับ แต่ก็มีเล่มแรกก็ถือว่า <laughs> เป็นที่น่าพอใจนะด้ามเนี่ยผมทำเสียหลายอันมากเลย เพราะว่า เข้ากันไม่ตรงนะครับเจาะก็ไม่ค่อยตรงนี่ก็ยังไม่ตรงเท่าที่ควรนะแต่ก็โอเคแล้วล่ะ ก็ไม่ได้ตรงมากนะ ลำบากมากเลยแล้วก็ได้ประสบการณ์อีกอย่างครับ ควรใส่แว่นนะใครจะตีมีดใหม่ๆผมคิ้วแตกเลยนะครับ <laughs> ถ้าเข้าตาก็คือว่าอาจจะบอดนะเลือดเต็มเลย <laughs> เพราะว่า ครีมที่ใช้อ่ะ มันเป็นครีมล็อกแล้วก็ พอผมล็อกตาแล้วใช่ไหมแล้วมันก็ดีดนะครับผมกะแล้วมันต้องดีดแต่ว่าตีอีกทีสักทีเอาค้อน4 ปอนด์ตีตรงสันแบบนี้ครับแล้วเราหนีบตรงเนี้ย เป้งกระเด็นใส่หน้าเลย ไปแล้วก็เลยไปหยิบแว่นมาใส่นะก็คือไม่ทันละ แตกเลยนะครับเลือดเข้าตาเลยนะ เลือดออกเต็มเลย มาฟันไม้ของเรากันดีกว่า ก็ถ้าที่เห็นเขาตีกันอ่ะก็มันก็ง่ายนะเห็นตีมีดก็ตีแป๊บเดียวก็เป็นทรงแล้วใช่ไหมแต่ก็คือนั่นเขาทำคลิปไงครับมันไม่ได้ไวขนาดนั้นนะกว่าจะได้แต่ละเล่มนี่โอ้โห ยากจริงๆนะ เนี่ยครับเอาฟันแต่งอะไรแบบนี้ได้ก็โอเคละ ไม่เสียคมนะ เดี๋ยวผมเช็ดก่อน ไม่ค่อยโฟกัสเลย ขึ้นสนิมไวมากเลย นี่ แต่ถ้ากรีดกระดาษก็คงไม่เข้าแล้วล่ะ เพราะผมก็ไม่ได้รับให้มันเฉียบมากนะ เดี๋ยวขอเช็ดกล้องหน่อยสิ หาตาอีกหน่อย นี่ครับพวกนี้แก่ๆทั้งนั้นนะ ตอนรับผมก็ไม่คมแต่มันก็ฟันดีอยู่นะครับแต่ว่าน้ำหนักไม่ค่อย เยอะนะ เพราะว่าเหล็กอ่ะมัน ผมซื้อแท่ง1 กิโลมาใช่ไหมเหล็กแหนบแล้วก็ผมผ่ากลาง แล้วก็ผมหั่นเป็นผ่าครึ่งอีกทีครับเป็น4 อันนะ เหมือนที่ถ่ายไปคลิปช่วงแรกเสียดายที่ว่าไม่ได้ถ่าย วิธีการทำนะเพราะว่า มันลำบากจริงๆอะตอนชุบผมก็ตื่นเต้นแย่แล้วถ้ามาถ่ายด้วยเนี่ยมันจะมั่วนะ นี่ ฟันตาแบบนี้ก็ได้ ไม่ค่อยแข็งหรอก อันนี้ เอา กล้องออกไหนไปละ นี่ตาแบบนี้แข็ง แต่ฟันค่อนข้างลำบากเลยนะเพราะว่าน้ำหนักมันเบาเนาะ เดี๋ยวเราฟันตานี้เลยนะ มันเข้าไปไม่ได้วะ หามุมก่อน นี่ ล็อกเลยมุมนี้ แต่โดนปูนบิ่นนะแต่ว่าฟันตาไม้ผมว่าฟันได้ ฟันตรงๆเลยนะจะได้รู้ <laughs> โอ้โห ตอนแรกด้ำไม่ใช่แบบนี้นะ คิดไว้โอ้โหทำที่จับอะไรอย่างดีพอ เจียไปเจียมาเอ้า เหลือแค่นี้มันก็ สมส่วนดีนะ ถ้าฟันตาไม้ได้ผมว่าโอเค เหนื่อยแล้วเนี่ย ฟันแรงด้วย โอ้ยแข็งมาก โอ้ยท่านอย่างนั้นเหนื่อย มีดมันไม่มีน้ำหนักเลย เปลี่ยนท่านิดนึง ขาดไปแล้วเนาะ ก็ไม่รู้จะเห็นชัดกันไหมนะ ก็ผมว่า จะตีอีกเล่มหนึ่งอยู่นะครับก็มาดูคมกันเดี๋ยวขอเช็ดก่อน ไม่มีสะดุดแล้วนะตอนรูดเสื้อนี่ คมมันหมดเป็นเรื่องปกติครับมีดอะแต่ว่ามันต้องไม่หักไม่บิ่นเนาะถ้ามีดที่ดี ไม่โฟกัสเลยเนาะ ไกลๆนี่ก็ตอนเย็นแล้ว ก็ผิดพลาดประการใดก็ <laughs> ขออภัยด้วยนะครับบางทีกล้องมันยุกยิกยุกยิกยุกยิกอะ หาอีกสักตาแล้วกันนะ เมื่อกี้ก็แข็งพอสมควร อ๋อผมเจอแล้วปอกตั้งอยู่นี่ ตาไหนดีวะ กอไผ่หนามนี่แหละสุดยอด นี่เด็กนี่ก็ได้ ไม่ใช่ของผมนะฟันของเขาซะละไม่เป็นไร เขาไม่ได้ใช้นะ ใกล้ๆบ้านนี่แหละ <laughs> นี่อันนี้ก็แก่อยู่นะ ถ้าหนักมากกว่านี้โอเคเลย ถ้าจะเห็นจากที่ผมถ่ายตอนขั้นตอนก่อนเจียครับมันจะใหญ่กว่านี้นะ พอเจียไปเจียมาเลยเท่านี้ โดยรวมผมพอใจอยู่นะความสวย <laughs> ก็พอประมาณ <laughs> นี่ตานี้ตานี้ โอ้ย วืดนะตาเมื่อกี้ เราฟันตอนไปก่อน เรามาฟันตามัน ยังไม่บินนะครับ มันถ่ายไม่ค่อยโฟกัสเลยเนาะ ไม่เห็นเลย หรือว่าคมมันจะแววไปหน่อยผมรับกับหินเนียนนะครับ หินที่เขารับมีดกรีดยาง สับปะรดนี่เกะกะ ฟันนี้ก่อน โอ้โห ฟันค่อนข้างเหนื่อยนะ เพราะว่าด้ามจับมันค่อนข้างเล็ก ก็ยังโอเคนะ อ่ะ อีกสักตาเนาะ โอ้โหเหนื่อยเลย ทดสอบผมว่ามันต้องฟันตรงๆอ่ะถึงมันจะรู้นะ ถ้าเราแบบ เวลาฟันให้เขาฟันกันแบบนี้เนาะเขาล้อแบบนี้ใช่ไหมฟันตาไม้เนาะ แต่นี่เราฟันสวนไปเลย นี่ถ้าหนักดีๆกว่านี้ก็หนักกว่านี้ก็อาจจะฟันได้ดีกว่าเนาะ เตาผมพังเลยนะ ปั้นได้ไม่ดีพอ โอเคครับ ก็ ฟันดีอยู่นะ ด้ามอะไรก็แน่นดีไม่มีโยกเลย ผมใช้กาวร้อนกับผงเลื่อยนะครับ จะถ่ายให้คมให้มันชัดๆก็นะ มันไม่โฟกัสเลยอะ ทำยังไงดีอะ มันไม่โฟกัสเลย <laughs> ไม่มีบินไม่มีหักอยู่นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าโม้อีก <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มีดเล่มแรกผมก็ ถือว่าภูมิใจอยู่นะ เพราะว่าอยากตีมานานแล้วมีดเนี่ย ดูคลิปของเขามาเนาะ ก็เลยตัดสินใจอ่ะลองดูสักที ได้แผลเต็มไปหมดเลย ทั้งมือทั้งคิ้ว โอ้โห กำลังมันเลยวะขออีกสักตาได้ไหม อยากฟันต้นใหญ่ๆเหลือเกินแต่ว่าขี้เกียจเก็บ อ่ะตานี้ก็ได้ตาเล็กๆ มีลำที่ล้มๆไหม เราจะลองฟันลำอ่อนๆนี้ดูนะ โอ้ยก็ไม่อ่อนอะ แก้มมันหนาอยู่นะครับ ไม่ค่อยเบนเท่าไหร่นะ โอ้ยไม่อ่อนเลยอะหนาวะ ความจริงฟันไม้ไผ่เขาต้องหมุนไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าผมถ่ายมือนึงไงจับตั้งไม่ได้ มีดเล็กๆขนาดนี้เราไม่ควรเอามาฟันอะไรใหญ่ๆแบบนี้เนาะที่จริงอะ <laughs> มันจะหลุดมือนะ ใช้ตีนเลยโทษทีนะครับ ถ้าหมุนฟันแป๊บเดียวก็ขาดแล้ว หมุนไม่ได้แล้วนะไม้มันโกง นี่มันจะหลุดมือให้ได้เลยเพราะด้ามมันสั้นเนาะ ใช้ตีนแล้วแล้วกัน เดี๋ยวฟันโดนตีนตัวเองนะ อันนี้ผมจะสับตรงๆเลยนะ ดูสิ แหมเสียดายมันถ่ายมองไม่เห็นคมเลยว่ามันไม่บินนะ ผมยังเหลือเชื่อกับตัวเองเลย <laughs> มันก็ใช้ได้อยู่นะ พอๆกับมีดที่เขาขายกันอยู่นะครับ มีดเล็กเขาเป็นมีดแคมป์มากกว่าเนาะ ไม่ควรมาเอาตัดไม้อะไรใหญ่ๆแบบเนี้ย แต่ก็เผื่อฉุกเฉินก็อาจจะได้ใช้ไง โอ้โหนี่ อ่อนๆ แข็งเลย เดี๋ยวผมหาที่ตั้งให้ดีๆ นี่ เอาละ จะขาดละ ไม่มีประโยชน์เลยที่ตั้ง ถือว่าเป็นการทดสอบความคมในตัวนะ โอเคครับ ไม่บิ่นก็ถือว่าใช้ได้ละ ผมขอฟันอันนี้ให้ขาดก่อน <laughs> โอเค ฟันไม้ไผ่มันต้องฟันให้รอบนะ อ่ะ ลองใช้ตรงหัวหน่อยนะ ผมจะถ่ายยังไงให้เห็นคมดี ไม่เห็นจริงๆนะ มันมัวๆ กล้องผมนี่ก็นะ หรือว่ามันไม่มีแสงก็ไม่รู้นะครับ มันเย็นแล้วนะ ใกล้ โฟกัสสิ <laughs> เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ คลิปจะยืดเยื้อไปละ ก็นี่ก็เป็นการตีมีดเล่มแรกของผมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะ ผมก็ไม่ได้คิดหรอกว่าจะให้มันออกมาเป็นทรงแบบไหนยังไงนะ ก็ตีไปเรื่อยๆ ตอนแรกมันโค้งมากเลย <laughs> เตาความร้อนไม่ถึงมั่งอะไรมั่ง ถ้าเพื่อนๆอยากดูเตาก็เดี๋ยวผมอาจจะถ่ายให้ดูนะครับ เตาผมก็ใช้ดูของพี่ๆใน YouTube มานะ ใช้พัดลมนี่แหละเป่าเอา ทำรูรูรูยาวๆคล้ายๆแบบเตาถ่านนะครับ ที่มันเป็นรูแต่ว่าเราใช้รูเรียงกันเป็นทางตรงนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้นะ อาจจะถ่ายได้ไม่ดีบ้างนะครับ เพราะมันไม่เห็นคมอ่ะ ถ่ายจะสายๆไปบ้างนะ เอาละครับ สวัสดีครับ ปิดคลิปแล้วกัน